Let's go.
โอ้ยอะไรนักหนาวะฮะ
Where's the vault? Go to hell!
เราก็ไม่ใช่ว่า
You wanna play, motherfucker?
โย่
Oh my god!
โย่
You couldn't wait to kill him until we found out who these guys are?
แรงชิบหาย
Uh, we're gonna die?
What happened to I do my own stunts?
Hey, hey, do these look like scripts to you?
เฮ้ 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 เฮ้
All right, people, let's find that vault.
That's right, you fuckers!
ว่าไงล่ะคะ ยังไงล่ะคะ จะเอาไงกับกูล่ะคะ
Flashbang!
อู้ shit Oh my god มันร้อนรุ่มหัวใจ ระเบิดไปนะ
I'm gonna kill Burke if I see him again.
สำหรับ ตำรวจเนี่ยเราต้องใช้ปืนนี้
Oh, I thought you two really had something there.
เว้ย อือ
Oh, don't even go there.
Hey, just saying.
อือ
Take him out!
เฮ้อโคตรลาย อ่า ตาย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 
You wanna play, motherfucker?
อะไร
Should be here soon. Just gotta hold out a little longer.
They busted out the riot shield.
เฮลโล
Take him out!
แม็กแม็กแม็ก
Really? A fucking attack chopper?
อะไร ยิงตูด
Seriously, who are these guys?
A bunch of assholes.
อะไรมึงเนี่ย เฮ้ย ไปลูก
Shoot the helicopter!
ยิง ตำรวจมัน
Use whatever you got!
แฮร์รี่แฮร์รี่คอปเตอร์ที่มันอยู่ในไอ้บ้านที่มันใช้เวทมนต์วินการเดียมเลเวโอซ่าปะ อ๋อแฮร์รี่พอตเตอร์
Here's our ride.
ฟังแล้วฟังแล้วฟังแล้ว อ่า
Uh, the hell are we still here?
แฮร์รี่แฮร์รี่พอตเตอร์ หืมตาย
Get it fixed! I'll hold off the cops.
ตาย ตายตาย
Appreciate that kind of negativity.
ยิงมันยิงมัน เออ
Get us higher!
เออ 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 โอ้โหมีลูกเสาโอ้โหดูเต้นอื้อหือ รื่นเริงเร้าใจโอ้โหตีลังกาตกลงมาจะตายแล้วเนี่ยมึงเอ้ย อีปิกสัตว์อะ สาม
How much armor's on that damn thing?
มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้โหปืนให้เก็บเพียบ เออ
Tina, punch me, you're fine!
ยา ฮะ ยามาฮะ กูยิงไม่ได้ เฮ้ยยิงได้แล้วยิงได้แล้ว โหระเบิดเต็มหน้ากูเลย คือเขาดอก ยิงมัน
No shit, you think?
อืมโกขันบอกเลย ใครเอาบนอะไรเขาอะ อู้โกขันอีกแล้ว
That's right.
ฆ่ามัน
Don't fight me. No, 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 no!
เอาเลยเฮ้ยเมาแล้วกินเหล้า เย้ ฮะ enter อ่า
แล้วกูก็กู
Prisoner one one three eight, please step forward.
สวยจริงอ่ะ
ไอ้ไอ้เหี้ย
กูมันต้องอะไร
เนี่ยกูทำแล้วทำไงต่อ
ก็แค่นั้นแหละ
แล้วถ้าลงอีกทำไง
หืม
แล้วอัพโหลดได้เหรอ
อืม
แล้วเข้าไหน
อะไรเออ ปลา นี่
ไม่ค้างด้วย
ตาแบบพอดีได้ไหมตาตาตาเป็นหัวใหญ่อะไรอย่างงี้ นี่ เอ้ยไม่เอาไม่เอาหูหูก็เรื่องของหูนะ Eye color
อีกคำ
เฮีย
ไม่ได้แล้วเล่นได้แค่สอง
เอ้ย
มันเล่นมากกว่านั้นไม่ได้เหรอ
แบ็ค
มึงเห็นนี่ไหมแดน
เอ็ด
ดิวเล่นแล้ว เป็นโลนะ
เดี๋ยว
แดน
ฮะ
แดนมึงมาดูอะไรนี่ดิ วิดีโอที่กูลง เชี่ย เยอะไปไหนวะ เป็นไง เร็วๆคนเดียวเนี่ย
ไง
อันนี้กูลงภายในวันนี้นะเนี่ยไอ้ไอ้
โอ้
Saint row อะไรดิว
เร็วเร็ว Saint row The third
ไหนอะ Saint row คือเกมแป๊บนึงกูขอไป cast เกมตามที่ไอ้ฟุกบอกท้ากูก่อน Happy Wheels ใช่ไหม เดี๋ยว ใช่ไหมฟุกไอ้ฟุก เดี๋ยวเพิ่งเล่นเดี๋ยวเพิ่ง ได้ไอ้สัตว์นะ ก็บอกว่าใช่
เร็วไอ้ไอ้
ก็กูเล่น Happy Wheels ไงกำลังจะเข้า Happy Wheels เล่นมากกว่าสองคนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไอ้เหี้ยกูชอบ เหี้ยผมคุณลุงเลยอะ
ผมคุณลุงไอ้นี่ว่ะเฮ้ยอันนี้ใหม่ดิ นี่ไงทรงแบบพี่เอก
skinhead คุยโอ้โห
เอาเอาทัก
เฮ้ย
ไปอีกลงล่างดินี่
เออเนี่ยสวย
ไอ้ฟุกเล่น The third ใช่ป่ะ
เล่นดิเล่นดิ
เล่นดิกูเล่นด้วย
แน่แน่แน่
เสร็จยังรอมึงคนเดียวเนี่ย
เฮ้ยไม่ครับนี่ว่า ไม่ครับแต่ไม่ได้เล่นอีกอันเล่นแบบ
เราเป็นคนคนตาไม่ค่อยจะมีนะ
เร็วเร็ว
โอ้โหเดี๋ยวดิ กูเป็นคนที่ อะไรนานอยู่
ไอ้กูลืมเติมว่ะแล้วบัตรกูหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยแล้วบัตรกูหายไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้ครับ
ใช่
เฮ้ย ผมเป็นคนเรื่องมากและมากเรื่อง
แม่ไปดีแล้ว
อันนี้ไม่ใช่กูจำได้
เฮ้ยเป็นไรสีขาวเออ
บัตรกูหายไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยบัตรบัตรกูหายไปไหนอ่ะ
โอ้โห
ลืมไปว่ากูต้อง cast แบบนะ ต้อง cast แบบดีๆต้อง cast แบบกูดเกมค่ะ
มันมันจะเกินไปไหม
ใคร
ป่ะป่ะป่ะ
เฮ้ยบัตรกูหาย
สวัสดีฮะ
แดนนี่บัตรใครอ่ะ
เออบัตรมึงอ่ะเออของมึงอ่ะ
อยู่กับ เอ่อ อยู่กับ
ไว้
ค่ะ
How come you can't buy?
We need to increase our hot dog.
ท้านะ คะ
Everything could be improved with
As long as I'm having fun. So my next idea.
Just tell my therapist when I was a child.
ไอ้เหี้ยเสียงผู้ชาย
We should go clubbing.
เฮ้ยฮะ แป๊บนึงโอ้โหกู
อันไหนของกูอันไหน
เอาไปให้หมดเลย นี่ เขาเรียกว่า
รับคำท้าจากใคร
อกน้อย
ที่ผมแพ้นะคะ ค่ะ
ไม่ต้องลงหลังพี่แกลงโบลิ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แม่งเอ้ย
ไปมาถึงกูตายเลย
ๆโหยเหี้ย
ยังไม่ทันจะเล่นเลยค่ะ
ก็ไม่เอาอันเดิมมาดีแล้ว
ค่ะ
เออเนี่ยทรงนี้แหละดีแล้ว
ไปแล้วค่ะจังหวะนี้นะคะเขาได้ลอยไปแล้วสุภาวะในใจ
เฮ็ด
ค่ะ
ไม่
นี่ค่ะ
ไม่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 
ไอ้จะหมดแล้ว
เฮ้ย
นี่นะคะแล้วก็จะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกูฟองไหนวะ
ค่ะเปียกค่ะ
หายแล้ว เฮ้ยไอแดงหายยี่สิบดิ
ฮะ
ที่จะมาเล่นด่านที่สองนะคะ
บัตรไม่เจอ
ค่ะ แล้ว
นี่ป่ะ
บัตรใหม่อ่ะ
ให้มึงไปแล้ว
เฮ้ยบัตรกูหายจริง
หลอกหลอกโคตรนานกูเป็นคนเรื่องมากไง
มึงอะนะสงสัย
ต้องเข้าใจกูเป็นคนเรื่องมาก
ผมนี่เป็นคนมากเลยนะคะแต่ละด่านที่ผมเล่นไปเนี่ยค่ะ
นะ
ผมเล่น The Third แล้วนะคะ
ห้านาทีใช่ไหมคะ
ก็ ครับ
ตอนนี้สองนาทีแล้ว
ครับ
เฮ้ยเกมสามก๊กว่ะเฮ้ยทำไมกูโดนจับอ่ะ
อะ
เอ้ากูโดนจับ
ตอนนี้นะคะ
ไม่ดูนะ
<laughs> คือมึงเต่งเละมากอ่ะ
ค่ะ
แต่อันนี้สวยสุดแล้วอายุสูง
อันนี้เหรอ
อืม
โคตรโหดกระโดดเตะค่ะ
<laughs>
ก็ดูหน้า
We can't leave Johnny. He's a big
อะไรนะครับพี่ชายมึงจะปัดคุยคุยอะไรก็มามึงจะมาคุยอะไรคุยอะไรนะคะ ไออยู่ไหน
มันนมใหญ่อยู่แล้ว
ไอ เอานมเล็กๆก็พอกูอะโอ้ยอู้อู้ไม่กอด นั่นเก็บของกูไปอีก
See? Johnny's already making friends.
โอ้ไม่โต โอ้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 
บนเครื่องบินนะคะ
โอ้
Here's some relaxing music
อันนี้ที่ต้องโดดลงไปไหม ไม่กล้า
My apologies. Your captain is having troubles finding
มึงได้ปืนกันแล้วเหรอ
Yo, I'm opening the cargo bay doors. Find some chutes and jump out the back. It should be clear.
อุ้ยได้ปืนแล้วโอ้ my god อะทำไมต้องยิงหนูเลยคะมันเคี้ยวอะไรกูเออมันเคี้ยวอะไร เออจะไงอย่าเข้ามา ตัวประกัน เฮ้ย เฮ้ย อะ เออ เออจะ
เออเดี๋ยวกูไปซื้อบ้างดีกว่า
อะไร
Big boy. He'll figure out what to do.
บ่นอะไรมึงบ่นอะไรมึงบ่นอะไรมึงจะไฟเหรอมึงจะไฟมึงไฟจะไฟจะไฟ อะไรนะ กูน่ารัก I am cool
มันมีการเย็ดกันไหม
มี
เกม
มีมั้ง
เกมอะไรวะเนี่ย
เอาไอแดนถ่ายอยู่นี่ว่ะ เออแดนโทษที
เอาละค่ะตอนนี้นะคะอุ้ย
แดน
ผู้ชาย
ไอแดน
ผู้ชายค่ะ
ไอแดนเมื่อกี้เมื่อกี้
อะไร
ถ่ายอยู่ขอโทษ
โอ้
โทษด้วยเพื่อนมันเย็ดกันได้ปะ
See?
ได้
Johnny's already
เย็ดกันได้ด้วยเหรอ
ไอ้คุย
เอาดีๆได้ปะ
เนี่ยบีเซนบีเซนเงียนเลยนะครับตอนนี้ บีเซนบีเซนเงียน
เงียน
เฮ้ยเลือดกูลดจะตายแล้วเนี่ย
ก็ตายสิมึง เงียนโพงสิ
No one stands in my way for long.
เอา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 เมาเมา
Your captain is having troubles
เอ้ยเลือดเพิ่มอุ้ย เฮ้ย
มาดูอะไรนี่
เย็ดแกแกเฮ้ยโอ้ เตะกูตะอ้าว เลือดมันลด
Find some chutes and jump out the back. It should be clear.
เฮ้ยเหี้ยนี่มึงลอยได้
เก็บตังค์ไอคิว
All right, motherfuckers.
ไม่เหมือนคน
บัง
You gonna need more help than that, Frenchie.
ไปแล้ว กูบั่นเคี้ยวต่อยวิ่งอะ
Same thing.
นี่ไง อาร์ เค โอ มีนาโช อะไรอะไรอะไร กูยิงอัดนี่ไงตายนี่
เฮ้ยแดนมึงมาเล่นแล้วเพื่อนมึงแบบปะ
ไม่รู้เลย
แปลกๆเหมือนกัน
แล้วจุดที่เขา
แล้วกำลังจะมาทำฟาร์ม
โย ขณะนี้เราได้อยู่
What the hell?
อุ้ยโดนจับนมอ๋อ
อ้าวอ้าว
ไปเราไปนอน กัน
What's wrong with you people?
ไปนอน
ชอบทำร้ายผู้หญิง
Only fools stand up to me.
อ๋อพี่ไปเลยค่ะ โย เดี๋ยวมันเอาปืนมาจากไหนวะ
เฮ้ยดูข้างล่างดูอะไรเฮ้ย ดูข้างล่างดูอะไร
แม่งลอยยังไงรถแมน
แม่งเมื่อไหร่จะร่วงลงพื้นวะ
โอ้ยนานโคตรสูงอะกูบอกเลย
กิโลสูงเนี่ยกิโล
เฮ้ยใครไปบอยบัดดา มึงอะมาบังกูกูยิงพวกนี้อยู่
เลื่อนรถเปล่ายิงกิ่งกลางเลื่อนรถ
รถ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 
แต่รถน้อยกว่า
อุ้ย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  เออ ไอพ่อมึงหลบเลยครับ อู้ my god
เฮ้ยไปฝั่งนี้ไปตาม
เออ อะ